Hello สบายดีทุกคน มื้อนี้กำลังเลิกงานเนาะ 3:37 จะพาทุกคนเบิ่งว่าอันน่ะ traffic อยู่เท็กซัส อยู่เมืองแกรนด์เพรีไปหาเมืองแคลเลอร์ว่าtraffic ส่ำใด season นี้นะยาม spring season ของเท็กซัสเนาะมันจะมีดอกไม้ประจำรัฐคือ Blue Bonnet Blue Bonnet มันจะเปิดมันเป็นแบบว่าคล้าย weed ก็แม่นดอกไม้ก็แม่นมันเกิดอยู่ตามถนนหนทางแบบไฮเวย์นะ มันมีเป็นบางบ่อนดอก มันหาสิพาไปเบิ่งสัมผัสวิวตอนขี่รถเมือบ้านนี่เนาะว่าหนทางสิเป็นแนวใดว่า รถสิหลายสิน้อยส่ำใดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็หาก็เลิกงาน 3:38เนาะเอาเราจะพาไปพร้อมๆกันเลยว่าไปเบิ่งว่ามันสิว่า traffic ส่ำใดทางเมือบ้าน ธรรมดาก็ระหว่างครึ่ง30 35นาทีนี่ล่ะ คือสิบ่มีปัญหาดอกมื้อนี้เพราะว่าแดดเต็มฟ้าจางปางมื้ออื่นนี่ก็ฝนตกสิบ่มีบ่ได้ไปไสล่ะฝนตกก็ได้เลิกงานก็โอ้ย traffic รถหลายละฝนตกก็ได้ มีแต่ warehouse แถวนี้เพราะว่ามันเป็น business park ของเขาเจ้า กับโรงงานก็พอปานนี้ละโรงงานก็ได้ส่วนหลายทั้งสองฟากทางเนี่ยก็มีแต่ warehouse แถวนี้ตอนนี้เราก็สิลงตามไฮเวย์อีกฟากหนึ่งโอ้ยรถหลายรถติดเนาะอีกฟากหนึ่งก็ได้ใครแต่ทางกันฟากเขาเมือบ้าน จาก South ไปหา North แต่ใต้ไปหาทางถึงเหนือเนาะมันจะรถก็สิบ่ติดหลายปานใดเดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ถนนไฮเวย์360มุ่งหน้าไปหาฟอร์ตเวิร์ธเนาะ แล่น70เด้อพี่น้องลางระหว่างแล่น70 70 mile per hour ว่านั่นก็มีแต่ร้านอาหาร fast food hotel นะตัวอย่างดอกไม้ต้นดอกไม้บลูบอนเน็ตข้างทาง เกิดดอกไม้ธรรมชาติแต่ละปี คือสิมีแต่อยู่เท็กซัสนี่เด้อดอกไม้อันสีบลูบอนเน็ต เป็นดอกไม้ประจำรัฐของเท็กซัส เบิ่งของทางฝั่งนั้น รถติด ฟากเฮานี่สบาย เป็นจุดเป็นจุดกัน ดอกไม้ อีกฝั่งนี้เขาเจ้ากำลังสิปลูก hotel มันเป็นอพาร์ตเมนต์มัน hotel อยู่ เมืองนี่อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่เบื้องขวานี่หาก็แล้วเขาเจ้าหาก็เปิดได้2 ปีหลังเด้ออพาร์ตเมนต์ใหม่ๆ เขาเจ้ามา หาก็เปิดนี่ สุดแล้วนี่ก็พาทุกๆคนมาเบิ่งตอนฝนตกเนาะมื้อนี้บ่มีฝน ว่ามันแตกต่างกันส่ำใด ก็สิมีมายอมมาเยี่ยมในแถวเบื้องซ้ายมือนี่ เขาเจ้าห้ามเด็ดเด้อไผมาเบิ่งได้ถ่ายรูปได้ คันไผไปเด็ดไปหยังนี่นะถูกปรับใหม่ ถูกคุกพร้อม ไปถ่ายรูปได้ แต่ระวังงู เขาเจ้าบอกว่าเตือนภัยงูแบบงูมันอาจจะซ่อนอยู่ในป่าหญ้า ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາເກືອບຮອດເຄິ່ງທາງແລ້ວເນາະ ອາດຈະພາຂີ່ໄປບັນຍາກາດມາສຳຜັດແບບເບິ່ງ Spring season เนาะ มีแต่ต้นสีงามๆ เบิ่งรถติด รถติด เฮาฮู้เคล็ดลับว่าแบบบ่ได้ไปเลียนแถวนำเขาเจ้า เฮาฮู้ โอ้ เป็นอีหยังน้อรถมาหลายแท้ โอ้ ซุมื้อนี้ก็บ่หลายปานนี้นะ แต่มื้อนี้ก็มาหลายผิดปกติ ฟากนี้เห็นว่าต้นดอกไม้ โอ้ รถติด คันว่าอากาศดีนะนี่ซุมื้อบ่ติดปานนี้ มื้อนี้บ่ฮู้สงสัยเกิดรถ accident ขึ้นแล้วนี่นะ เบิ่งคนนั่นน่ะ homeless คน homeless อยู่นี่มีหมาไปพร้อมเด้ คนหน้าตาดีๆ homeless เอออยู่เบื้องขวามีกอไผ่เลยนี่ใกล้สิฮอดยามไปหาหน่อไม้แล้วนี่สิพาทุกๆคนไปเบิ่งหาว่าอยู่นี่ก็มีหาหน่อไม้เด้อป่านี่ต้นไม้หน่อไม้หญ้ากำลังเขียวโอ้เส้นใดก็ติดเป็นแถวโอ้สุดสายตาเลยแล้วก็ตอดไปตะมูนี่ละ ทุกๆคนนะก็ไปตอดๆค่อยๆตอดๆไปนำหมู่สิละ รถติดเดี๋ยวนี้ เบิ่งเด้อดอกไม้ ดอกไม้ริมทาง มันงามแบบนี้ล่ะยาม Spring season นะ ที่เฮาขี่ตามหนทางตามไฮเวย์ตามยามนี้โอ้ขี่ไปแถวบ้านนอกอะ แฮ่งจะงาม เมืองซาวเลกนี่แม่นเมืองเศรษฐีเด้อคุ้ม อยู่ มีแต่แบบว่าเฮือนแบบว่า เป็น 1 million ขึ้นไป start up นะ บ้านกับเจ้านะ คุ้มบ้านเศรษฐีมีแต่คนขาว คนมีเงินอีหลีจึงค่อยได้มาอยู่คุ้มๆอยู่ซาวเลกได้ ค่าบ้านก็แพงค่า tax บ้านก็แพงค่าภาษีนะ แพงทุกสิ่งทุกอย่างก็แพง เพราะฉะนั้นสำหรับคุ้ม คนมีเงินเท่านั้น คนรวยเศรษฐี เมืองต้นไม้ใบต้นบลูบอนเน็ต ก็จะแก่รถไป สิไปเส้นใดก็ติดเบิด หนทาง จากเมนระหว่างหาเลนติดเบิดนี่ อากาศมื้อนี้ก็73ดีกรีก็บ่ร้อนก็พอดีงาม นี่นะมองรถติดมองรถ accident โอ้มื้อนี้มาจะรถติดขัดเล็กๆน้อยๆมี accident เล็กๆน้อยๆเขาเจ้ากำลังกันทำความสะอาดใกล้สิวิดละพวกมาลุ้นนั่นติแฮ่งสิติดหลายกว่านี้เอาวิดละบ่มีรถติดอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวโอ้โหเด้อคนฟ้าวไปไสน้อนี่จี้ไปพวกคนฟ้าวสำหรับคนฟ้าวส่วนหลายก็เป็น hotel แคมป์ไฮเวย์อยู่เบื้องขวาก็ hotel hotel และก็โรงหมอน้อย อยู่เบื้องซ้ายมือนี่คือเป็นเมืองแบบว่าพวกยุโรปเนี่ยเขาเจ้ากำลังอันน่ะปลูก building ใหม่ๆเบิ่งแปลกตาดีเด้อเห็นคุ้มไว้คุ้มนี่ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็มุ่งหน้าเข้าเมืองTrophy Club อีกเมืองหนึ่งผ่านซาวเลกไปละดอกไม้เข้าเมือง Trophy Club ดอกไม้อยู่แจ ຮອດເມືອງເຄວເລີເນາະ อยู่เบื้องซ้าย อยู่เบื้องซ้าย อยู่เบื้องขวาก็เจ้าก็กับเคียวเลอร์ก็ได้ North Fort Worth ก็ส่วนหลายก็จะก็ฮ้องเคียวเลอร์ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อมาเป็น North Fort Worth แล้วเดี๋ยวนี้ อพาร์ตเมนต์ตัวนี้ใหม่ๆหาก็แล้ว บางบ่อนก็บ่แล้ว อยู่เบื้องขวามือนี่แม่นหม้องฝากเครื่องฝากรถไผมีเครื่องเหลือก็มาเช่าฝากได้ไปเป็นจ่ายประจำเดือนประจ่ายประจำปีก็ได้ พวกสะสมรถสะสมเครื่องแม่นเอามาฝากนี่แหละ อันนี้ก็มุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านของเรา กลุ่มหมู่บ้านของเราอยู่เบื้องขวามือนี่ แต่ว่ามื้อนี้เราสิพาไปแวะซื้ออันน่ะ tag ตัวนี้ แล้วก็ไปเอาไปครับ ไปเอาเครื่อง dry clean ของแม่บ้าน มีแมคโดนัลด์มีร้านอาหารแถวในนี่ล่ะ อาหารเอเชียก็มี อันนี้ก็หม้องร้านขาย auto part นี่เราก็สิไปหาจอดรถ จอดรถอยู่ Kroger เพราะว่าเราก็มาเอาเครื่องอยู่ Fremont Dry Clean อยู่ทางหน้านี่ หลังจากออก Kroger แล้ว โอ้ทุกคนเราก็ได้นะซื้อสติกเกอร์ของรถ75 ดอลลาร์เนาะค่าภาษี tax รถหนทางค่าภาษีหนทางเนาะสติกเกอร์ของรถ แต่ละปีเสียรถแต่ละคัน75 ดอลลาร์วันนี้เราสิพาไปนะเอาเครื่องอยู่ dry clean บัดนี้เอาวันนี้เราย่างไปเอา dry clean บัดนี้ Dry clean drive through ก็ได้ แต่ว่าหาสิย่างเข้าไปเอา
Have a good day.
เออยังบ่แล้วเทื่อมื้อหน้าเขามาเอาวันศุกร์พุ่นละ ค่าซักเครื่องซัก dry clean เหนื่อยสิ้นสองผืนเสื้อสองโตเบิด 30 โดลาร์มา dry clean อยู่นี่ โอเค ทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอันเรียบร้อยละภารกิจมื้อนี้เราได้กลับบ้าน เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกๆคน โอเค บ๊ายบาย